ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดี หนึ่ง ธันวาคมนี้มีคนไทย สี่ ล้านกว่าครัวเรือนจะได้รับเงินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทครับ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มพิเศษมาก ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แล้ว หนึ่ง ธันวาคมนี้โอนเงินเข้าบัญชีรวดเดียวครับ หากคุณอยากดูข่าวการแจกเงินแบบนี้ทุกวันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงิน รวมทุกข่าวสารการแจกเงินมาให้คุณถึงหน้าจอ ไม่มีเวลาดูหนังสือพิมพ์ไม่มีเวลาดูทีวี ดูช่องนี้ไม่เกิน ห้า นาทีรู้เลยว่าใครได้เงินอะไรบ้าง และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินก่อนใคร และมีโอกาสได้เงินก่อนใครแค่กดกระดิ่ง กับช่องสตางค์มีเดียยิ่งดูยิ่งได้เงินครับ ล่าสุดนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ คุณผู้ชมสามารถเช็คลิงก์ข่าวได้ว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงจากด้านล่างนี้นะครับ เขาได้นำข่าวข้อมูลจากแหล่งข่าวธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์ทางเกษตรหรือธกสนะครับ ซึ่งในช่องนี้เนี่ยมีพี่น้องชาวนาดูเยอะมากนะครับ ซึ่งคุณจะได้เป็นกลุ่มพิเศษนะครับ โดยทางธกสเขาบอกว่าจะโอนเงินช่วยเหลือชาวนานะครับ ตอนแรกเนี่ยจะให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่เขาขอแบ่งเป็นเฟส เริ่มจากเฟสนี้เฟสแรกนะครับ จาก หนึ่งพัน ขอเป็น ห้าร้อย บาทก่อนนะครับ โดยจะให้ไร่ละ ห้าร้อย บาทเฟสแรกไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือน คูณแล้วก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เงิน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะครับ จะโอนให้ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งผลขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี หกสาม กับ หกสี่ รอบที่หนึ่งแล้ว แล้วก็รับทราบผลขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่หนึ่ง ณ วันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าคนที่มีรายชื่อที่จะได้รับเงินในครั้งนี้นะครับ มีประมาณ สี่ ล้านกว่าคน นั่นก็คือพี่น้องชาวนาที่จะได้รับเงินก้อนนี้ครับ หากคุณผู้ชมบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะได้รับเงินในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้หรือไม่ วิธีเช็คง่ายมากครับ อย่างแรกนะครับให้คุณเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับที่ตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวสตางค์เนี่ยจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปลิงก์นี้นะครับ จากนั้นมันจะขึ้นมาหน้าจอนี้ครับ ให้คุณผู้ชมนะครับใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยที่ลงทะเบียนในการรับสนับรับเงินสนับสนุนตามโครงการรัฐบาลของชาวนานะครับ เมื่อคุณใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ กดค้นหามันก็จะขึ้นเลยว่าคุณได้รับเงินโครงการอะไรบ้าง เลขที่บัญชีอะไรวันโอน แล้วก็สาขาธนาคารธกสนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้ พี่น้องชาวนานะครับที่ขึ้นทะเบียนนะครับ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวประจำปี หกสาม และ หกสี่ สี่ คุณขึ้นทะเบียนแล้วคุณได้สิทธิ์แล้วไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนใหม่และหนึ่งธันวาคมนี้สี่ล้านกว่าคนโอนเงินเข้าบัญชีของคุณแน่นอนครับหากคุณนะครับอยากจะติดตามข่าวสารแบบนี้ไม่อยากพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้กดติดตามช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงินและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยอยากรู้ข่าวการแจกเงินก่อนใครนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งและคุณจะได้รู้ข่าวสารทันทีกับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปนี้เจอกันกับข่าวแจกเงินข่าวหน้าครับ